สวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี สวัสดีค่ะ เอาหิมะ เอาสโนว์มาฝากพี่น้องอีกแล้ว สโนว์มาอีกรอบค่ะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนกุมภาเนาะ พุ้นละ สโนว์สิหมดก็คือสิแม่นเดือนเมษาพุ้นค่ะ เดือนเมษาบางเทื่อก็ไปจนถึงต้นพฤษภาบางปี ถ้าเพิ่นมาช้ามาโดน ถ้าไปเร็วก็ April นั่นล่ะสิ
Nu?
April snö är borta.
Ja, det är inte säkert. Det vet man inte.
ล่ะพี่น้อง
Ja, det
ก็สิหนาว บางปีหนาว บางปีหนาวนาน บางปีหนาวสั้น แล้วแต่ปีคือกันค่ะ คือปีเห็ด ผักหญ้าขาฮุ่ง ผลไม้ในป่าคือกัน ข่อยก็มาอยู่สวีเดนปีนี้ปีที่ 15 แล้วพี่น้อง เว้าถึงให้ฟัง แต่กี้มาอยู่ใหม่ๆ มักสโนว์เนาะ ตอนนั้นเฮาก็มาอยู่สวีเดนใหม่ๆ ตอนนั้น 36 ค่ะ 36 ตอนนี้ 52 ละ มาอยู่ใหม่ๆ แต่กี้มันบ่หนาวเลยพี่น้อง ร่างกายเฮามันก็แข็งแรงเนาะ เฮาบ่ทันมีโรคมีภัยหลาย แล้วก็เฮาก็บ่ได้เฮ็ดงานโดน บ่ได้เฮ็ดงานหนัก คือเดี๋ยวนี้ มันก็บ่ได้หนักดอกพี่น้อง เฮ็ดงาน เฮ็ดตามปกติล่ะ แต่ว่าเฮาต้องตื่น เป็นเวล่ำเวลา เป็นรูทีน เป็นกิจวัตรประจำวันไปละ เฮ็ดงานก็ได้ เกี่ยวกับเวลา จากที่มาอยู่หลายๆ ปีมักสโนว์ค่ะพี่น้อง มันสวย มันขาว มันงาม สะอาดตาดี มันเฮ็ดให้สว่างไสว งามไปอีกแบบหนึ่ง ถ้าบ่มีลมคือแบบดีงามค่ะ สวย ถ้าลมมาแล้วพี่น้องเอ้ย อิหยังก็เอาบ่อยู่ค่ะ ลมกับฝนนี่บ่ดีเลยกับสโนว์ ถ้ามีแต่สโนว์บ่มีฝนบ่มีลมบ่มีปัญหาค่ะ ก็ถือว่าขับง่ายอยู่เด้ สามีลาวขับดอก บ่แม่นเจ้าของ เจ้าของข่อยเองบ่มีใบขับขี่เลยพี่น้อง หัดแล้วก็เซา ฝึกแล้วก็เซา ก็เลยบ่ได้ทันได้ฝึกอีกจน 50 อัพละ อยากเมือบ่ว่าติ มาอยู่โดนเดี๋ยวนี้ มาอยู่ 10 กว่าปีขึ้นไปตอนนี้ มันลมหนาวเนาะพี่น้อง ความที่ว่าเลือดลมเฮามันก็ เลือดลมมันก็เดินบ่สะดวก คือแต่เป็นหนุ่มเป็นสาวติ แต่น้อยหนุ่มซุ่มกำ เฒ่ามาก็มีโรคมีภัย เลือดจางหน่อยลงว่าไป โรคภัยไข้เจ็บ รักษาสุขภาพกันเด้อ สุผู้สุคน ทั้งเมืองนอกทั้งเมืองไทย แต่ว่าตอนนี้ถามว่าอยากเมือบ้านเมือซองบ่ว่าติอยากเมือไปอยู่ไทยบ่อยากเมืออยู่เดะพี่น้องแต่ว่าก็มีครอบครัวอยู่พี้แต่ว่าก็สิว่าสิได้เลี้ยงหลานนำเลี้ยงหลานช่วยอีกจักปีเฮ็ดงานว่าเฮ็ดงานอีกจัก5-6 ปีก็สิขอเกษียณก่อน retire เจ้าเห็นแต่ในหนังเนาะ Jag flickvän แต่กี้แต่น้อยๆเห็น snow ก็เห็นแต่ในหนังล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> บัดนี้ถามเจ้าของว่าอยากเมือบ่ยามใดสิเมือไปอยู่เมืองไทยน้อว่าซั้นเก็บเงินพอแล้วยังน้อสร้างเรือนสร้างซานนำเขาแล้วบ่บ่ทันได้สร้างเรือนสร้างซานเดะพี่น้องข้อยอยู่ทางเมืองไทยพูนแต่ขี้ดินไว้หั้นเอาเจาะอยู่อันเรือนหลังเก่าก็อ้ายเลาอยู่เรือนหลังเก่าก็บ่ได้เป็นดีดอกค่ะแต่ว่าเฮ็ดรั้วรอบขอบชิดอย่างดีแต่บ่ทันได้เฮ็ดแล้วพร้อมอยู่นี่แหล้วพี่น้องว่าคิดไว้ว่าวางแผนไว้อีกจัก5-6 ปีนี่ล่ะว่าซั้นก็สิหรือว่าบ่ประมาณ60นี่ข้อยก็ว่าสิเซาเฮ็ดงานล่ะ <coughs> สิพากันย้ายกับแฟนย้ายเลาพากันย้ายไปอยู่เมืองไทยแฟนเลาก็เลือดลมเลาก็บ่ดีเนาะผ่าตัดโรคประจำตัวเลาก็มีอยากไปอยู่อากาศร้อนร้อนเลาถูกกับน้ำทะเลเพราะว่าน้ำทะเลช่วยได้หลายเดะพี่น้องอยู่นี่มันหนาวเลือดลมมันแล่นบ่สะดวกคือเมืองนอกเดะคือเมืองไทยเราเดะเมืองไทยเรามันเมืองร้อนแล้วก็จั่งใดล่ะอยู่นี่มันอากาศมันเย็นเนาะโอ้ยข้อยก็บอกบ่ถูกก็วางแผนไว้พี่น้องเอ้ยว่าเมือยามใดเมือว่างหั้นก็บ่ได้เมือบ้านบ่ได้มีเวลาเมือไปอยู่วัดก็7 คืน 8 มื้อล่ะค่ะหลังจากนั้นก็ไปไสล่ะก็ไปอยู่กรุงเทพ3-4 มื้อหลานสาวรับปริญญาบ่ได้เมือฮอดบ้านหยังว่าพี่น้องก็เลยว่าสิเมือเดือนหน้านี่ล่ะค่ะแต่งานก็ลาไป2 อาทิตย์บัดนี้หัวหน้าบ่อนุมัติหัวหน้าให้แค่อาทิตย์เดียวเพราะว่ามันห่างกันแค่3 เดือนก็สิเป็นพักร้อนไวแท้เพิ่นว่าก็เลยมีปัญหาเรื่องตารางงานก็เลยได้เมืออาทิตย์เดียวแต่ว่าค่าตั๋วก็เท่ากันกับเมือ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์เด้พี่น้อง ค่าตั๋วเจ้าสิเมืออาทิตย์หนึ่งเรื่องของเจ้า แต่ว่าค่าตั๋วแพงส่ำกับเมือเดือนหนึ่ง คือเรื่องของเรื่องคือว่าข่อยสิเมือไปเบิ่งบ้าน อันเมียคุณยาย เมียฝรั่งค่ะ ลาวสิขาย คนในบ้านนั่นล่ะ จั่งว่าสิมีเงินซื้อเขาเจ้าบ่ดอก ถ้าถืกใจ ถ้าบ่ถืกใจก็สิได้เตรียมโต อันวางแผนไว้ อันสิลางค่าได้ปลูกเฮือนน้อยกระต๊อบสิ้นปีนี้ ที่ดินเจ้าของ ถ้าไปเบิ่งแล้วเป็นจั่งใด สิมาอัปเดตให้พี่น้องฟังอีกเทื่อเด้อค่ะ แต่ว่าจักมีผู้เพิ่นอยากฟังนำบ่ล่ะ มีแต่เจ้าของอยากเว้าก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ รำคาญจั่งใดก็อดเอาเด้อพี่น้องเด้อ ฝากอันติดตามต่อไปเนี่ยค่ะ ติดตามอันสิมาเว้าสู่ฟัง เขียนจดหมายน้อยไว้ อีเมลไว้ ข้อยก็สิกลับไปหาเด้อพี่น้อง แวะไปเยี่ยมคือกันจ้ะ คือในหนังพี่น้อง สโนว์ตกมาก็มาค้าง สโนว์ตกมาก็มาค้างต้นไม้ แต่ฝนตกมาลงขี้ดินเด้อ อันนี้สโนว์ตกลง หิมะตกลงมาค้างทั้งต้นไม้ หล่นทั้งขี้ดินเนาะพี่น้องเนาะ งามๆ นี่ ฮะ
Nej, det tror jag inte. Ja, jag vet inte det nog. Men det får man säkert inte göra.